สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ หลังจากที่รอคอยจากการรีวิวของอุปกรณ์รุ่นที่เรากำลังจะถือในมือและให้คุณได้รับชมกันนะครับ มานานพอสมควรและแน่นอนครับว่ารีวิวนี้ทันคอมมาดอย่างแน่นอนครับ นี่คือ ROG Ally X นะครับ ชื่อเต็มของมันไม่ใช่ Ally X นะครับ ชื่อจริงของมันคือ ROG Xbox Ally X ครับ ตัว Handheld Gaming รุ่นใหม่ล่าสุดที่ใช้ขุมพลังเป็น AMD Ryzen AI Z ทู Extreme ตัวใหม่ล่าสุดและแรงพอสมควรเลย มาดูกันว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง และยังคงเก่งเหมือนเดิมไหม ราคาเป็นอย่างไรพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาแกะกับ ROG Xbox Ally X นะครับ เราจะเป็นรุ่นเดียวที่เราจะรีวิวในรอบนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดนะครับ มาดูกันนะครับ นี่สิ่งแรกที่คุณจะเห็นก็คือคำอธิบายต่างๆนะครับ เป็นแบบนี้ นี่มีภาษาไทยด้วยนะ แล้วก็จะมีปุ่มนะครับ บอกว่าเป็นอย่างไรนะฮะต่อมานะครับ เราแกะออกมาปุ๊บเนี่ยก็คือตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นลักษณะของเอ่อเป็น handheld gaming controller แบบนี้นะครับอ่ะต่อมายังไม่หมดครับ ข้างในเนี้ยจะมีอะแดปเตอร์นะครับมาให้ แล้วก็จะมีแท่นมาให้ด้วยนะครับ แท่นแท่นชาร์จหนึ่งอันนะครับ อันนี้ให้ดูก่อนว่าเป็นปลั๊กไฟ อันนี้เป็นปลั๊กไฟไทยนะครับ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นฝั่งนี้ นี่คืออะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์เนี่ยจะมีกำลังอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ ก็คืออะแดปเตอร์ตัวเดิมนั่นเองครับ และตัวแท่นนะครับ มันก็จะอยู่ซ่อนอยู่ในนี้นะครับ แล้วในนี้มันจะมีนอกจากตัวแท่นจะมีคู่มือนะครับเนี่ยคู่มือเต็มไปหมดเลยนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ นี่ก็คือทั้งหมดของ ROG Xbox Ally X แบบ Unboxing นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับตัวเครื่องกัน
ก่อนที่ไปดูตัวเครื่องนะครับ ด้านบนของกล่องนั้นนะก็จะเป็นตัวนี้ครับ ที่วางเครื่องนั่นเองครับ แน่นอนมันเป็นวัสดุแบบรีไซเคิลแบบเต็มขั้น ดังนั้นเนี่ยพอวางเสร็จปุ๊บตัวเครื่องก็จะสามารถตั้งได้นั่นเองครับ
รูปร่างดีไซน์นะครับ ก็จะเป็น Handheld Gaming แบบนี้นั่นเองครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีหน้าจอนะครับขนาด เจ็ด นิ้วครับ Full เอช ดี ครับ แล้วก็ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับความสว่าง ห้าร้อย นิต ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว สิ่งต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงไปสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็คือการจัดวางปุ่มนั่นเองครับ ปุ่มน่ะยังคงเหมือนเดิมแต่ว่ามันมีการเลื่อนทำให้จับกระชับได้มากขึ้น จะเพิ่มปุ่ม Xbox นะครับเข้ามาในตรงนี้ ซึ่งจะทำให้เวลาที่เรากดเรียกนั้นนะจะทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มของตัว Armoury Crate นะครับมาให้ แล้วก็ปุ่มที่เป็นการ switch นะครับของตัว controller ได้เช่นเดียวกันนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีนี่ครับจะเป็นปุ่มสำหรับกดเข้าสู่ Library นะครับพอกดเข้าจะเป็น Xbox นั่นเองครับ แล้วก็สามารถกดตรงกลางตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน ปุ่มนะครับเป็น Xbox หมดเลยนะครับ ด้านบนนะครับเป็น controller ครับฝั่งนี้ก็คือฝั่งขวามือจะมีปุ่ม power มาให้นะครับ ช่องเสียบหูฟังนะครับ แล้วก็มีช่องใส่อ่า micro SD มาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ช่องระบายอากาศครับมีทั้งหมด สาม ช่อง หนึ่ง สอง นะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับคือช่องนี้ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มระดับเสียง ยู เอส บี นะครับ มีทั้งหมด สอง ช่อง เป็นธรรมดาหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถเสียบที่เป็นถ่ายโอนข้อมูลที่ความเร็วสูงได้อีก หนึ่ง ช่องนะครับ ก็เรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ แล้วก็ปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม สำหรับกดนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีปุ่มเช่นเดียวกันนะฮะ ให้ดูเลยว่าด้านล่างเนี่ยมีปุ่มแบบ เอ็ม วัน เอ็ม ทู นะครับ ตำแหน่งของการถือเนี่ย ผมถือว่าค่อนข้างที่จะดีขึ้นกว่าเดิม ลำโพงอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านเครื่องเนี่ยจะมีสันนะครับ บอกว่า เอ้ย เป็น ROG แบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าตัว Xbox Ally X เนี่ย ใน ปุ่มต่างๆที่กดนะครับ ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลย และนี่คือเฟิร์มแวร์ที่จริงที่สุด และก็ได้ว่ามีประสิทธิภาพของเครื่องดีที่สุดได้เช่นกัน ผลประสิทธิภาพของมันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลกันก่อนครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงสเปค ในฟังก์ชัน Xbox นะครับของ ROG Ally X นะครับ เวลาที่เรากดปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถจะตั้งค่าได้นะครับ ก็หนึ่งนะครับจะเป็นตัวที่เป็น Armoury Crate เอส อี อันนี้จะคุ้นๆกับเวอร์ชันเดิมนะครับ ซึ่งสามารถจะตั้ง limiter ของเรื่องของตัว refresh rate ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถจะกำหนดตัวของ เอ เอ็ม ดี อาร์ เอส อาร์ ได้ด้วยนะครับ คือเพิ่ม resolution มีคีย์บอร์ดนะครับ เรื่องของ info real time และอื่นๆมากมายนะครับ เราสามารถจะปรับเป็นแบบ โหมดต่างๆนะครับ ตั้งแต่ สิบเจ็ด วัตต์ สิบสาม วัตต์ แล้วก็ performance รวมถึง turbo นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวหลักว่าเวลาที่เราเล่นเกมนะครับ ต่อมาก็คือเราสามารถตั้งค่าเปิดปิดไมค์ได้นะครับ แล้วก็ดูว่าเอ้ย Wi-Fi เขาเชื่อมอยู่เป็นอย่างไร Bluetooth มีการต่อไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราสามารถที่จะกดแล้วก็เชื่อมต่อกับบลูทูธจากตรงนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Xbox Social นะครับ ว่าเอ้ยจะมีคนที่เข้ามาเล่นเกม Xbox อะไรบ้างอันนี้ก็สามารถที่จะดูได้นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ mix เสียง แล้วก็จะเป็นการ capture หน้าจอทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งครับ ดูว่า performance เป็นอย่างไร ดูว่าตอนนี้เรามีการ capture หน้าจออย่างไร คุยกับ Copilot และอื่นๆนะครับ ซึ่งเป็น setting ที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าปุ่มของ Armoury Crate ก็คือจะกดปุ๊บ แล้วก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่มอันล่างเนี่ยมันจะเข้ามาเฉพาะตอนที่เราเล่นเกมนะครับ อันนี้ Library แล้วก็รวมถึงปุ่มที่เป็นอ่าตัวนี้ก็คือเป็นปุ่มอะไรเนาะปุ่มขีดสามขีดนะครับ ก็จะเป็นการเข้ามาถึงการอัปเดตนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นปุ่มควบคุมการเล่นเกมนะครับ ดังนั้นเนี่ยฟังก์ชันของตัว Xbox นะครับ ก็มีความหลากหลายอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองอัปเดตแล้วก็ลองเล่นเกมกันเลยนะครับ ว่าพอเล่นเกมตัวนี้มันจะออกมา เป็นอย่างไรกันนะครับ Forza Horizon ไฟว์ ครับ
แต่ก่อนที่ไปดูเกม Forza Horizon ไฟว์ ครับ วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน เพราะว่า ROG Xbox Ally X นั้นก็เป็นพื้นฐานของ พี ซี สามารถที่จะดูเว็บแล้วก็ใช้งานแบบ Windows ปกติได้แบบสมบูรณ์เลยทีเดียวครับ แน่นอนครับ พอเป็นต่อคีย์บอร์ดและเมาส์แบบนี้ก็สามารถที่จะควบคุมเหมือนกับ Windows ได้ แน่นอนการทำงานสั่งงานพิมพ์งานนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ความบันเทิงของมันกับลำโพงสองตัวนั้นก็ถือว่าไม่ธรรมดา พอให้เสียงที่ดีดังที่คุณได้รับฟังไปก่อนหน้านี้แล้ว
ROG Xbox Ally X นะครับ ก็จะมาพร้อมกับสิ่งนี้ครับ AMD Radeon AI Z ทู นะครับ Extreme ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพสูงนะครับ มี P-Core ทั้งหมด สาม ตัว แล้วก็ สิบหก เทรดนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว มาดู Memory นะครับ ก็คือ RAM นั่นเองครับ RAM นี้จะมีอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิกนะครับ แอล พี ดี อาร์ ห้า ครับ ความจำนะครับ หนึ่ง เทราไบต์ครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะไม่มีการ์ดจอในตัว ดังนั้นตัวนี้เนี่ยจะไม่มีการ์ดจอที่เป็นแบบ ดังนั้นตัวนี้ไม่มีการ์ดจอที่เป็นแบบแยกนะครับ ดังนั้นก็เลยจะใช้ตัวเดี๋ยวนะ ดังนั้นรุ่นนี้จะไม่มีการ์ดจอที่เป็นแบบแยกนะครับ ก็จะใช้ของ เอ เอ็ม ดี เลยนะครับ แปดเก้าศูนย์ เอ็ม นะครับ ก็เรียกว่ารีดประสิทธิภาพได้ดีมาก แต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยยังรีดไม่พอนะครับ ก็แนะนำว่า ลองใช้ในรูปแบบของ การเสียบปลั๊กหรือว่าการต่อเชื่อมกับอุปกรณ์เสริมก็ได้เช่นเดียวกันครับ เอ็กซ์ จี Box อะไรประมาณนี้นะครับ Wi-Fi เป็น Wi-Fi เจ็ด แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เรียกว่าสเปคทุกอย่างเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาลองเลือกนะครับในการเล่นเกมของเรานะครับ สมมุติว่าเราเลือกรถเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ จะบอกว่าถ้าเราเล่นแบบไม่เสียบปลั๊กตอนนี้เนี่ย ถามว่าภาพมาเป็นยังไงนะครับ เราปรับเป็นแบบ Extreme นะครับ ไม่ได้ปรับสุดนะครับ เนี่ยภาพที่ได้ดูออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ โห เนี่ยสามารถที่จะเล่นได้อยู่นะครับ ก็เรียกว่าภาพออกมานะครับ มีความโดดเด่นอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะฮะสมมุติว่าคนที่ต้องการจะเล่นกับอะไรนะครับ สมมุติว่าเอ้ยอะไรมันมีฟีเจอร์ต่างๆที่เยอะมากนะครับ คุณก็สามารถที่จะเล่นเครื่องนี้ได้ลื่นนะครับ performance นั้นดีขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่คิดว่าเอ้ยอยากซื้อมาเพื่อเอามาเล่นเกมตอบสนองอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าเป็นปัญหาแต่อย่างใดนะสำหรับเจ้า ROG Xbox Ally X ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าเวลาที่เราเข้าฉากแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราได้หาฉากเพื่อจะเล่นเกมเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยว่ามันจะเป็นอย่างไรกันนะครับ ฉากนี้ก็เป็นฉากรถญี่ปุ่นนั่นเองครับอ่ะ จะบอกว่าตัวกริปนะครับ แล้วก็การออกแบบเนี่ยมันทำให้เรากดปุ่มต่างๆนั้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนนี้เราไม่ได้พูดตรงดีไซน์ไปนะครับ แล้วดังนั้นเนี่ยตัว gesture นะครับต่างๆนั้นน่ะพูดเลยว่าจะดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญระบบสั่นครับ ตัวนี้ระบบสั่นนั้นดีมากเลยครับ เพราะว่ามันมีความที่เป็น linear นะฮะ มันมีความต่อเนื่อง กว่านะครับเนี่ยเวลากดคันเร่งออกตัวปุ๊บเนี่ยมันจะสั่นดีกว่าจอย Xbox ทั่วไปนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูมุมคนขับกันเนาะ นี่ครับมุมคนขับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เท่าที่ดูนั้นนะภาพนะครับ ถือว่าค่อนข้างให้กราฟิกที่ดีครับ เพราะว่า เมื่อมันพัฒนามาแล้วมี เอ ไอ แล้วด้วยครับ ก็จะมีการส่งผลที่จะทำให้ประสิทธิภาพของการ rendering นั้นน่ะทำได้สูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ตามที่เราได้ให้คุณดูจากคะแนนทดสอบ benchmark นะครับเนี่ยแล้วก็เวลาที่โยกไปดูอีกฝั่งหนึ่งของรถนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองครับ แบบนี้ แล้วก็สำคัญคือความสมจริงนะครับเช่นเมื่อกี้ที่ผมเลี้ยวปุ๊บเนี่ยเราให้ต้องการให้กระจกแตกกับป้ายทะเบียนหลุดไปเลยนะครับ ก็ ภาพมาก็จะประมาณนี้นะฮะ โอ้โหถือว่าตัวการแสดงผลของ ROG Ally X นั้นผมค่อนข้างน่าประทับใจอยู่นะครับ กับราคาเครื่องนั้นเฉียด สามหมื่น บาทนะฮะ ส่วนด้านแบตเตอรี่นะครับ ก็มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากมายนั้นนะครับ เพราะว่าต้องการให้เครื่องเบาครับ แน่นอนว่าพอเราใช้งานนะครับ เมื่อกี้เราเล่นเกมไป ก็จะพบว่ามันใช้งานได้ต่ออีก สองชั่วโมงสิบนาทีนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าใครที่สนใจเจ้าเครื่องนี้แล้วเอามาเล่นเกมนั้นนะถือว่าทำได้ดี และก็สามารถที่จะเสียบชาร์จได้ง่ายผ่าน ยู เอส บี Type C แป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับ หรือว่าถ้าบางคนที่จะต้องการเอาเป็น Workstation ในการเอาไปทำงานข้างนอก ผมคิดว่าการพกแบตเตอรี่สำรองเอาไว้ที่มีกำลังสูงนั้นนะก็จะดี เพราะว่ากำลังที่มันสามารถจะรองรับชาร์จไฟได้ดีนะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากได้ งบประมาณไม่เกิน สามหมื่น แต่ขอแรงนะครับ นี่ก็คืออีกตัวเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เอามาทำงานพวกกราฟิกต่างๆ เช่น Adobe หรืออื่นๆมากมายก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับ แล้วในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับกำลังที่มันรองรับได้สุดอย่างที่บอกไปนะครับ ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ทีนี้เราเปิดเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียบโวลต์มิเตอร์ดูนะครับ ว่ามันจะได้ไฟเท่าไหร่ ช่องที่เราจะควรจะเสียบนะครับ คือช่องตรงนี้นะครับ ช่องซ้ายมือครับ พอเสียบปุ๊บเนี่ย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้โห เอาให้ตายเถอะ คืออะแดปเตอร์ติดกล่องมานะหกสิบห้า นะครับ แต่ว่าตัวที่เราชาร์จเนี่ยคือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย มันจะขึ้นประมาณช่วงนี้ครับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เนี่ย แปดสิบ ประมาณนี้นะครับ ก็คือเอาง่ายว่าถ้าใกล้กำลังเนี้ยรับรองว่ายังไงชาร์จก็มีปัญหาครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของว่าถ้าเราเสียบชาร์จอย่างเงี้ย แล้วมันจะใช้เวลาในการให้มันเต็มจากประมาณ เก้าสิบสาม ถึง หนึ่งร้อย นั้น มันจะใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้มันไม่ได้บอกนะครับ แต่ถ้าคาดคะดาคาดคะเนนะครับ จากระบบที่เขียนเอาไว้ตอนนี้นะครับ จะใช้เวลาเพียงแค่ เก้า นาทีเท่านั้นนะครับ ถามว่าเร็วไหม เร็วครับ มันเร็วมากครับ แต่ถ้าเราปิดเครื่องชาร์จนั้นน่ะ พูดเลยครับ จะเอาให้ไฟให้เต็มอ่ะ มันแป๊บเดียวเอง มันไม่มีปัญหาหรอกครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการรีวิว ROG Xbox Ally X นะครับ ก็ต้องบอกไปเลยนะครับว่าการปรับปรุงครั้งนี้ไม่ได้ปรับปรุงแค่เล่นๆ เพราะมันมันสามารถที่จะปรับปรุงเกี่ยวกับหน้าตาทำให้จับและถนัดมือมากยิ่งขึ้น หน้าจอก็มีการขยายนิดนึงนะครับ และความจำที่เพิ่มขึ้นรวมถึงชิปใหม่ที่เรียกว่าแรงกว่าเดิมทำให้รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกฮาร์ดแวร์หนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหา gaming ที่เป็นแบบ handheld แต่ด้วยราคานะครับก็อยู่ในช่วง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ก็ต้องบอกไปเลยครับว่าอาจจะมีลดก็ลองไปดูว่าในออนไลน์มีลดหรือเปล่า หรือว่าในคอมมาเนี่ยอาจจะมีเช่นเดียวกันนะครับ ก็ลองติดตามกันดูว่าโปรโมชั่นในงานเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าถามว่าไม่พออยากได้แต่ว่า ต้องการความเบากว่านี้ร่างกายที่เป็นงบที่ประหยัดกว่านี้ และต้องการว่าเอ้ยสเปคเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะต้องการนี้ ROG Xbox Ally ธรรมดาสีขาวก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับ ก็เรียกว่าความแตกต่างนั้นก็แตกต่างกันที่สเปคนั่นแหละ แต่หน้าจอเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็รวมถึงปุ่มต่างๆเนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะครับ ดังนั้นถ้าใครคิดว่าอยากซื้อมาเพื่อใช้งานเล่นเกม
และก็ทำงานได้ด้วยนี่ก็คืออีกทางเรื่องหนึ่ง ก็ลองดูว่าจะจ่ายแค่ สองหมื่น หรือจะจ่ายเฉียด สามหมื่น ก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเดี๋ยวนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาคุยคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน Facebook dot com slash bigglive blog เช่นเคยครับ